สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมอัด Suzuki Shop นะครับ วันนี้ก็มีเหมือนเช่นเคยนะฮะรถยนต์ที่จะมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมไปชมกันเลยดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนนะครับผมเอาล่ะไปเลย
ครับผมในส่วนของคันนี้นะครับก็จะเป็นรถของคุณบีมนะครับผม อันนี้คุณบีมก็จะให้ผมนำไปส่งให้ที่ ลำลูกกานะครับผมปทุมธานีนี่เองเนาะคันนี้มีการตกแต่งแบบเป็นสีเขียวนะครับแนวมินิเนาะ ติดชุดแต่งมินินะครับผมคันนี้คุณบีมก็ดีไซน์ด้วยกันกับผมนะครับพอดีแกดูคลิปผมมาจากใน YouTube นั่นแหละฮะ แล้วแกก็เลยอยากได้แบบประมาณนี้แต่ว่าไม่อยากได้ลายที่มันเยอะมากเกินไปอยากได้ให้มันเรียบๆนะครับดูดีดูดีน่ารักน่ารักหน่อยนะครับมุมมันจะแคบนิดนึงนะครับเนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมแล้วก็ส่งมอบรถค่อนข้างเยอะนะครับเห็นช่องว่างเมื่อกี้เดี๋ยวก็มีรถมาจอดอีกนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในกันเลยดีกว่า นี่ครับผมด้านในมีการทำเบาะสีครีมและสติกเกอร์ครีมนะครับอันนี้คุณบีมก็ดูแบบมาจากใน YouTube นะครับผม ผมก็ปลดล็อกนิดนึงลืมปลดล็อกด้านหลังครับ โอเค ประมาณนี้นะครับข้างในนะฮะเบาะหนังสีครีมนะฮะ ก็คือสเปคเนี่ยจะคล้ายๆกับคลิปที่ผมเคยทำลงไปเลยนะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับผมด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับชุดแต่งเป็นมินิ V3 นะครับเวอร์ชัน3 แล้วนะครับของเราแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปอยู่แล้วเนาะมีตัวจอกับกล้องหลังมาให้อยู่แล้วนะครับ คุณบีมก็ขอตัวครีบฉลามด้วยนะครับผมมุมมันแคบนิดนึงนะผมอาจจะถ่ายได้เห็นว่าไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารถจอดเยอะจริงๆครับวันนี้เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังนี่ครับ นี่เลยก็จะประมาณนี้เชือกตรงนี้สามารถแขวนได้เนาะโอเคเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศการส่งมอบนะครับนี่ก็ออกมาแต่เช้านะครับแล้วก็ขับวนผมหลงขึ้นทางด่วนด้วยนะครับก็เลยถึงลูกค้าช้าหน่อยนะครับแต่ก็รีบมาส่งให้ลูกค้าแต่เช้าเนาะที่ลำลูกกานะครับ ก็เป็นคุณบีมกับแฟนนะครับตรวจรถกับผมอยู่นะครับตรงนี้ นะครับ คร่าวๆประมาณนี้เลยนะฮะสวยงามอย่างนี้เลยนะฮะอันนี้จอดแบบโล่งๆและหน้าบ้านคุณบีมแล้วนะครับผมภาพก็จะประมาณนี้สวยงามแบบนี้เลยเรียบๆนะครับแต่งแนวมินิเนาะ คุณบีมอยากได้เส้นข้างเส้นอะไรอย่างนี้ครับก็จัดมาให้นะครับเดี๋ยวในส่วนของภายในเนี่ยมี wrap คอนโซล wrap อะไรเป็นสีครีมด้วยถ้าผมมีรูปผมจะแนบไว้ให้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิป นะครับผมถ้ายังไงฝากดูให้จบด้วยนะครับผมก็จะเห็นบรรยากาศด้านหลังแล้วก็ผมจะใส่รูปเป็นรูปส่งมอบแล้วก็รูปของตัวรถนะครับ
นะครับคุ้มครองพวกชุดแต่ง
เค
ให้หมดนะครับผมแล้วก็ เงื่อนไขประกันเอาละครับผมคันนี้เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ชมกันไปแล้วนะครับผมถ้าหากว่าชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับช่วงนี้ส่งมอบรถต่างจังหวัดบ่อยหน่อยนะครับก็อาจจะตัดต่อช้าอะไรอย่างนี้เนาะก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยอาจจะมาสั้นมาเร็วกระชับนิดนึงนะครับผม หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถนะครับสนใจรถหรืออยากแต่งรถนะครับก็สามารถติดต่อ inbox หรือว่าทักหรือว่าโทรเข้ามาคุยกับผมได้เนาะ ช่วงนี้ผมอาจจะติดภารกิจส่งมอบรถบ่อยหน่อยก็ถ้าตอบช้าก็อย่าว่ากันเนาะก็ขอให้โทรมาแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ตัวปุ่มนี้มีอยู่3ตำแหน่งนะครับมีด้านฝั่งนี้ฝั่งคนขับแล้วก็ด้านหลัง เหมือนกันเลยนะครับด้านหลังอยู่ตรงนี้ เวลาล็อกปลดล็อกเวลาเรามาเปิดเอาของด้านหลังก็สามารถกดปุ่มนี้ได้นะครับ เวลาปลดล็อกเวลาเปิดเพลงกดปุ่มนี้ครับผม โอเคขอตัวก่อนนะครับผม